ในปีนี้นะคะเรามีการเปิดตัวแคมเปญใหญ่นะคะประจำปีนะคะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะชื่อแคมเปญ Commit to Climate Season ที่ สี่ นะคะซึ่งเป็นแคมเปญที่เราได้ทำมานะคะเป็นปีนี้อย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนนะคะตลอดใน สาม ซีซั่นที่ผ่านมานะคะซึ่งประสบความสำเร็จมากๆนะคะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านด้วย เพราะว่าในแง่ของยอดการเข้าถึงนะคะหรือว่า reach นะคะคือสูงถึง
ครับ
ห้าล้านหกแสน reach นะคะแล้วก็มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า แปดหมื่น ท่านเลยทีเดียวนะคะแล้วก็
ใช่ครับพี่บอย
ที่สำคัญนะคะในแคมเปญนี้เนี่ยเราก็ได้ดำเนินการมากันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว ซึ่งในปีนี้นะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ Commit to Climate นะคะซีซั่นสี่นะคะเราก็เน้นเรื่องของอากาศนะคะเพราะว่ามลพิษนะคะก็มีความรุนแรงขึ้นมาอย่างต่อเนื่องอย่างพวกเราทราบๆกันอยู่นะคะทางบริษัทกรุงไทยแอกซ่านะคะเราก็ให้ความสำคัญนะคะที่อยากจะช่วยกันฟื้นฟูนะคะคุณภาพอากาศแล้วก็คืนสภาพอากาศบริสุทธิ์นะคะให้กับโลกของเราแล้วก็เพื่อเป็นการที่จะสร้างเสริมนะคะระบบนิเวศของเราให้อยู่อย่างยั่งยืนด้วยที่สำคัญนะคะ
ครับ ใช่
Commit to Climate Season สี่นะคะเราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะจากคุณเต๋านะคะเศรษฐพงษ์เพียงพอนะคะ
สวัสดีครับ ครับผมผมครับก้อย
ก็ เป็นนักร้องนักแสดงนะคะที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะเป็น ซี อาร์ Influencer ของบริษัทนะคะที่ก็จะเข้ามาช่วยการประชาสัมพันธ์ แล้วก็มาช่วยกันผลักดันแคมเปญนี้นะคะ Commit to Climate Season สี่ ของเรานะคะผ่านทาง สี่ กิจกรรมของเรานะคะกิจกรรมหลักนะคะประกอบไปด้วยนะคะกิจกรรม Clean Air กิจกรรม Pure Air กิจกรรม Green Air และกิจกรรม Fresh Air นะคะซึ่งทั้ง
Fresh Air ครับ
สี่ กิจกรรมนะคะเราก็ได้รับการสนับสนุนนะคะจากพันธมิตรของเรานะคะได้รับความร่วมมือจากพันธมิตรของเราต่างๆนะคะอาทิเช่นนะคะสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครนะคะกระทรวงพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กรมพัฒนาทรัพยากรทะเลนะคะและชายฝั่งและมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
ก็ได้ร่วมงานกับทางกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตนะครับมาสามปีแล้วนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ปีที่สี่นะครับก็ได้ร่วมทำกิจกรรมกันต่อนะครับพอได้มาทำจริงๆเนี่ยสามปีที่ผ่านมาเราได้ลงลึกลงพื้นที่จริงทำกิจกรรมจริงๆนะครับก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นจริงๆนะครับก็ซึ่งเห็นความตั้งใจของทางกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตมากๆนะครับแล้วก็ยินดีมากๆครับที่ได้มาทำในปีนี้ครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับ Air Pollution ตอนนี้คือคนไทยเนี่ยประสบปัญหากันเยอะมากคนป่วยนะครับเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาใส่ใจเรื่องสภาพอากาศนะครับผมปีนี้ก็เลยจัดเต็มนะครับเรื่อง Air Pollution เลยนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook Heart in Action Volunteer นะครับแล้วก็แฟนเพจ Facebook เต่าเพียงพอนะครับเราก็จะมีกิจกรรมนะครับเกมสนุกๆให้ทุกคนได้มาร่วมสนุกกันด้วยครับ
ก็อยากจะขอให้ทุกท่านช่วยกันมาร่วมกันฟื้นฟูอากาศบริสุทธิ์นะคะกลับคืนสู่โลกของเรานะคะแค่คุณปรับโลกก็เปลี่ยนนะคะมาช่วยกันทำโลกให้ดีขึ้นนะคะ Commit to Climate เคียงข้างคุ้มครองใส่ใจสิ่งแวดล้อมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ